สบายดีสบายดีหมดทุกคนมื้อนี้แม่น้องปานสิพาทุกคนมาเอาหน่อใหญ่ไปแกงกินสวยเนาะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งนำกันหน่อบักใหญ่ๆเลยทุกคนมีสองสามหน่อเนาะมีหลายหน่ออยู่แต่แม่น้องปานเอาให้ทุกคนเห็นนี่มีสองสามหน่อมีแต่หน่อใหญ่ๆหน่อบ่ฮู้ว่าเป็นหน่อไม้อย่างดอกทุกคน ไม้มันก็งามงาม ลำใหญ่ลำงามไม้ก็ได้ หน่อใหญ่แท้ใหญ่ว่ามึงแม่ทุกคน เดี๋ยวแม่น้องปานเอาให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะให้เบิ่งไกลๆเอาให้เบิ่งไกลๆนะทุกคน นี่ทุกคนเอ้ยหน่อบักใหญ่ๆเลยนะ จากแม่นหน่ออย่างใหญ่แท้ใหญ่ว่า เดี๋ยวแม่น้องปานก็จะเอาหน่อนี่เนาะเดี๋ยวแม่น้องปานตั้งกองก่อนแป๊บหนึ่ง คนเบิ่งหน่อนี่บักใหญ่ๆเลย อ่า ใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคนมึงแม่หน่อน่ะ ผู้ดีได้ก้อนนึงนะทุกคน ใหญ่ขนาดเลย บอกจะใหญ่เอานอนี่แหละเนาะไปกินนอนี่บ่ได้เอาเนาะมีสองนอนอใหญ่นอนทางในนี่ก็น้อยแต่ว่าเอานอนี้เนาะป้า ใหญ่แท้ใหญ่ว่าเอานอใหญ่ๆไปแกงทุกคน ปั่นจังไดเนาะใหญ่แท้ว่า
ป้อม ป้อม
ฮะ
ป้อม
ฮะ
ตัดนั้นเจ้ามาแล้วเจ้าเอาผ้ามาตัดเอาถ่ายคลิปเอามาเออหน่วยเอาคลิปมึงได้เด้อ
ป้าทุกคน ใหญ่บักใหญ่เลยใหญ่แท้ใหญ่มาป้า จะไปแกง ใหญ่ขนาดเลย
มาถ่ายเอาบักเออเลย
เฮ็ดจังใด เอาไปนี่ยกไปบ่ได้ทุกคนแบกเมื่อเลยเนาะ <laughs> ตาสะอ่อน อันนี้มันเอาไปแกงนะเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอานอกไปแกงไปปอกทุกคนไป นอกบักใหญ่เลย นอกเอานอกไปแกงนี่จึงได้แบกเอาเนาะส่วนหลายเพิ่นเอาใส่ถุงใส่หยังเอาไปแกงเนาะ แต่แม่น้องปาดเอานอกไปแกงนี่รุ่น แบกเอาทุกคน <laughs> หน่อใหญ่แท้ใหญ่ว่า พุ่นเบิ่งแต่ปลายจนฮอดกกมันเนาะพุ่น <laughs> หน่อนี่บักใหญ่ๆ <laughs> แกงหน่อมื้อนี้กินแกงหน่อใหญ่ <laughs> อ๋อใหญ่พี่ลึกพี่โลเนาะบ่เคยเห็นหน่อใหญ่ป่านนี้เนาะ
เออหมอหมอกับนอ
เป็น
หมอ
ทุกคนให้เบิ่งหมอหมอสิแกงหน่อเนาะ แล้ววันนี้มาเบิ่งหน่อ
ได้ประมาณสองสามหม้อ
เปลี่ยนหมอไหม
เดี๋ยว
เล่นอมอแต่คุณแหละคิดว่าการได้
สองนอนกินในตุ่นบ้านก็ได้
ป้าทุกคนเลยนอนี่ก็นอแท้นอว่า
สามครอบครัว
โอ้ มันใหญ่เนาะ
ง่ายกันตัวนั้นโอ้มึงเอาเรือฮองได้พาฟันมันที่มั่งครับ
โอ้ปอกนอกก่อน นี่นี่สิแกงนอใหญ่เด้อทุกคนเด้อ
โอ้ สามครอบครัวก็กินได้ กระบกกระบก
ปอกนอทุกคนนอใหญ่เนาะ จนบ่ฮู้แนวไป จักจังไดใหญ่แท้ใหญ่ว่าทุกคนเอ้ยนอนี่ก็ได้ ขัวนอกกันขัวหมู นอใหญ่นอยักษ์ บ่ฮู้ว่าเป็นนอหยังเนาะคือน่าจะเป็นนอบงแต่บ่ฮู้ว่าเป็นนอบงหยังเพิ่นเอิ้นนอหยังแหละ ลำใหญ่ใหญ่ทุกคน ใหญ่กว่าหน้าแม่น้องปานทุกคนใหญ่แท้ใหญ่ว่า อืม
อ้าวเนาะ
นอใหญ่ น้องคนเค้กมาเห็นนอกกระทวงนอคือกัน
เป่า
นอใหญ่
สวัสดีค่ะ
เค้กเอามาเค้ก
อืม
ในเบื้องอันอันนั้นผักเน่าเลยเด้อเค้กเด้อ
นี่ เอาผักขะแยะมาใส่ได้บ่ใส่ผักขะแยะบ่
เฮาอันบ่มักผักคะเนี่ย
ว้ากระแป้ง
บ่อยแม่เอาเฮาบ่ฮู้เอาเฮาเอาแต่เทื่อยแม่หายตลอด
บ่ฮู้คันนี้เสื้อคันมักกันเสื้อ
ผักขะแยะน่ะ
อือเฮาเอามันบ่ถึกแม่เอาอันนั้นนี่ดู
เค้กอีลาไปเบิ่งผักเน่าอยู่นี้หั่นนะ
เออผักเน่ามาใส่ได้
เออผักเน่า
อัน อันนั้นเด้ แม่ตัวเด้
แม่เหือนเอิ้นละมา
เออ
แม่ก็อยู่หวะ
อยู่
เออห่อมากินนำกันทุกคน
บอกแม่มากินน้ำเด้อ
ทุกคน นี่กันยังใหญ่สมควรละ
เป้า ตัวนี้น่ะใหญ่ อุ้ย
เด้อ
สลับแม่น้องปาน
นั่น
ดังไฟใช่หม้อเลยเด้อ
สอง คนเอ้ยใหญ่ที่แล้วใหญ่ว่า
แม่หมานี่ติดใจเลย
ทีแรกแม่น้องป่านจะว่าจะบรีวิวเนาะ ว่าแกงนอมือนี้เลยไปเห็นนอใหญ่ทุกคนอดบ อดใจบ่ไหวก็เลยว่า ต้องรีวิวให้ทุกคนได้เห็นนำกันเนาะว่านอใหญ่สุดยอดเลย
ทุกคนสามสามครอบครัวกันยังกินบุเบิด
แม่นแหละใหญ่ อืม
เอาในเรื่องบอกมันเอาบ่ได้น่ะ เอาพอคือซื้อเนาะ
ใส่มามันหอมหัวละ อืม จังไดเนาะ มอดมอดตกลงตกลง
เอาเอา
ตำข้าวเบื่อไว้ใส่แกงนอเนาะจนนั้นก็สิแกงละ แดดก็ฮ้อนฮ้อนฟ้าเอาเอาคือฝนสิตกนี่แหละ
กระตกยุกมาหักอันตกคือตกขี้คานเนี่ย
อืม ตอนนี้ก็เริ่มเอาปลาแดกใส่นะทุกคน เพราะว่า น้ำฟด แล้ว ลองเอาปลาแดกใส่ก่อน ปลาแดก ทุกคน ตอนนี้เราจะเก็บมะเขือใส่เนาะแล้วก็มีเห็ดแด้เนาะนี่ อันนี้ก็เครื่องที่ว่าเราจะเอามาใส่เนี่ย มีเห็ดปวกแล้วก็มีผักอื้อผักบวบ ใส่ก่อน มีมะอึแด้เนาะเราใส่หันแต่ว่าแม่น้องป่านใส่ไปก่อนแล้วมะอึ กลิ่นหอมเริ่มเป็นแต่แซ่บแล้วเด้อทุกคน มีมักอึมักบวบน้อยแด้มักเผ็ดโดดเนาะใส่เป็นเป็นหน่วยเลยมักเผ็ดก็ได้ อืม เริ่มมีกลิ่นหอมชุ่มๆออกมาแล้ว คน แกงหน่อใหญ่หม้อกับบักใหญ่ทุกคนเอ้ย
เอาแบบนี้ไง
นี่ก็คือแกงหน่อของเราเนาะออกไอท่วนๆเลยจึงน้อยแม่น้องป่านสิเอาผักใส่เนาะทุกคน เอาผักใส่ทุกคนแบบนี้นะ นี่ รอทาอีกแป๊บหนึ่งเนาะ ให้ผักสุกแล้วเราก็จะป่งมัน
เอาแยกคือบ่ใส่
แล้ว เดี๋ยวเราจะสิแบ่ง แม่น้องป่านจะเฮ็ดเป็นสองหม้อเนาะหม้อหนึงตัวนี้สุกแล้วเนาะแม่น้องป่านจะผัก คะใส่หรือว่าผักสะโอมใส่ละแม่น้องป่านจะแบ่งเอาก่อนแล้วจะค่อยใส่ผักสะโอมแล้วแม่น้องป่านจะใส่ผักขะแยะอีกเนาะทุกคน ว่ารสชาติมันตัวใดคักและตัวใดแซ่บคือกันก้อนกันเนาะทุกคนเดี๋ยวไปทารุ่นนำกันตอน กินเลยเนาะทุกคนไปเจอกันตอนนั้นเลยบัดนี้นะ
มันเบิ่งจับดึงจับดึงฮะ
มาทุกคนกินข้าวแกงนอแกงนอใหญ่
น่ะผู้ที่แก้วออกยางไปจับเนอเมื่อกี้
อืม
ผู้ที่แก้วออกเลย
อาจารย์มาเนาะ
อ่ะค่ะ
จานวางห้อง
ไม่เดียวก่อนก็ได้
จานเท่านั้นเนาะ
มันหมด
กินไอ้นั่นก่อนก็ได้
อ้าว
อืม
เหลือ
เอาจากของลูก
เออเอากินก็ได้เนื้ออะไรมา
เสื้อบ่วง
อันนี้ใช่ผักขะแยะ กินมาลด มา
ไม่บอกเอาถ้วยอันวางของเออไป
อ้าว
วางน้ำยอง คุยเป็นติ๊ก อ่ะเรียกวันนักวัน
อื้อนี่แซ่บเนาะแน่น
เปลี่ยนอันซุปเปอร์เนี่ยใช่ไหม
ๆหอม หอมผักขะแยะ
มันเอาต้มพันมาเอาเดี๋ยวว่าเสาหัว
อันอ่านยังฟังก็เดือดแบบ
พอบอก
โลก
แน่
เออโลกเห็นโลกเป็นยุ่มเป็นยุ่มเอาไปปลูก
เออ แล้วพิมพ์พิมพ์แล้วโอ้เสียงแล้ว
เอาพริกมาจะบลุกเอาซะเรื่อยเอา
อัน มันก็มูนะ ยาลาบนเวลากระดังนั่นมันติดแล้วแบบนี้
มาเด้อทุกคนมากินแกงนอนกัน
แซ่บ
ไอ้ที่เออแฟนแฟนหา
หอม ถ้วยนี้มันใส่ผัก พระหรือว่าผักอันสะอมเนาะตัวนี้มันใส่ผักขะแยะ
โอตัน โอตันได้เรียกโอตันได้เสียเบอร์
แซ่บ
โอกันโตอักก่อนเลย
อืมอ่ามันได้เฉย
ผมจะโลดแล้วโอ้โหก็เลยเรียกเลยสิ
เอา
ว่าแบบ
ไม่พริกมาปรุงเลย
ซาสวิส นั้นนี่มีเสียงกันมา
ตอน น้อยคนเนาะหลายคนแม่
อืม
กลางบ่บางทีอะไรเนี่ย
ซาสวิส
เก่งว่าอย่างวะ
แม่บ่ได้แกงหมดนะ
นอส้มแดง
เห็ดหน่อส้มมันบองมันสองบอง
ส่งบองก็แห้งบอง
อืม
คนนั้น
มันกระตุ้นอยู่บองก็ได้
บองไง
อันน้ำโอ้ตัวที่ดาวเลือดแดงปุ่ม
เอาไม่น้อยเอาบุเกมา
บ่มันมันนอน
ตื่นเลยดิ
มันไม่แอบกินข้าวน่ะ
บ่มันบ่กินมันหอบมันหอบ
เข้า
มันบ่กิน
มันไม่มันกิน
ไปน้องเลยเด้อ
ก็แดกอะไรที่มันกินมันเป็นไอ ก็แดกตัวทำที่
ไปเนี่ยต้มมาทันเพื่อน
อืม
บ่มันกินมันเป็นไอ
อืม เป็นนอกเป็นนอกเป็นไอ
มันเก็บ มันกินข้าวมันกินอันแกงนะแกงอันที่ขวดนะ
เออเค้กเบิ้งลูกเกี่ยงนะลูกมันตักเอาไม่ได้ได้เด็
ตักมาเลย
มันมากิน พอมันไข่มันเปื่อยแล้วก็ย่าง
เกี่ยงคืนอยู่เอาหายมันโป่งมันตั้งมา
กินซีนะเนาะถ้าไปล้างมือแหละ
เรากิน
กินนะ
สมมติน้อย
เดี๋ยวแล้ว มันยากมันค่ะ คือไอคือยากเลย
เอาไปตักมากินไหม
มัน
แล้วก็ตักแกง
เราก็กระบัง
ตะกี้ไปให้ไปนาเก่งให้อยู่นา แซ่บแซ่บแซ่บว่า
แซ่บหลายคนกิน
อืมอยากเลยเมื่อกี้
นี่ก็ มันน้อยแด้
อืม
เป็นไงว่านะมุดแต่ว่า
แกงได้ก็แซ่บยังไงนะอืม
ก่อนมุดแต่
นี่มันแกงไล่มันน้อยคนกิน มันไปเบิดกินพูละถ้วยอันนึง
เป็นเรามาเอาแม่นี่มา มาแต่ว่าตกนะ
เป็นคน จี้มา เสิร์ฟเป็นอันนี้เลยวะ
อืมเอาเลยแหละผู้ใด
นี่แหละโอเซนก็มัน
จับได้ก็กินแล้วแหละ
มาสิเลยแค่ว่าสมัยที่จะช่วง
พอควรออกข่าวจุมโพนอยู่มงจุมโพนนั่น ผมข้ามกระบวนล่างขึ้นมา
อื
ใกล้
ม
ใช่อยู่เด้
คนบ่เห็นอีเนาะ
กูเดินก็ได้บ่เห็น
คันเห็นมันสิเหลือ
เขาบอกมาเอา
เออ
มาเอา
ไม่อยาก
มาเอาไว้ตามนะ สิเด้อเด้ ให้ขี้ใกล้ลาตี อ้าวเขาเอาสิเอาก็นี่ว่ะ ออกดำน้อยนี่บ่ เออคำว่าน้อยก็สิเอานี่นะบัดยางมาเบิ่งพ่อ ว่ะ
ไม่ยังอ่ะ
เฮ็ด
ไม่เคยบอกคน
เอากองเห็นอยู่ข้างล่างเหินใต้ กลมข้าม
อ่ะคือไม่บอกคน
มันก็บอกคนเอาเห็นบ่
มันนะปั่นเธอเอา
ส่วนที่ไปเอาเขาคนเดียวเบิ่งเพิ่นก็ชื่ออันนั้นบ่ ดูหายเขาเห็นโพสบ่
เกรงใจเพิ่น
คิดอยู่หันหลังจะเข้าเหิน มันน้อยได้ ไม่เดินมา
เป็นบาท มาภาษาภาษาคนอื่นยังเขาเอาแท้ก็เขาผมบอก
เกรงใจ
มามา
เอาก็ทนแนวเนาะ
มา
บัดละ บัดเท่านี้
น้อง
ฉันตักไหล
คนละถ้วย
อันนี้
จะไปวางมันนั่นเค้กหันจะได้บวง
นี่ใส่ผักเน่า เดี๋ยวเบิ้ง
ตักหนึ่งกิน ตักอะไรเนี่ย
เอาอันนี้ไปนี่กิน
อันพอกินแรง
กินอันนี้ก่อน
มันละห่อจะต้องยามมันตุบางนะ
ไม่ไม่ตู้ที่เหมือนพอตู้ที่
เขียวตาสีเดี๋ยวมา
โอ้
ข่วย ซื้อชิ้นมูเมีย มันจะกระดูก ลิ้นคือลิ้นมาเถอะ
อยู่ให้เลยเบิด
ลูกกะโลห้าสิบ
สัตว์ ใส่มันนี่ว่าโลห้าสิบใส่มันยังไม่กิน
ดูก่อนลา
อัน เป็นม้ามเป็นอัน ชีนแกมเนี่ยโลหกสิบอยู่คนละ
บอก
อ่ะเป็นตะยานน่ะ
อืม
พี่เดียวกันเลย
อันนี้เหรอ
อยู่เนี่ยซีมันยุ่งมันยาก
เป็นแถว ชีนแกมแถว
โลแปดสิบเหรอ
ซีโม่ก็ยังโลห้าโลเจ็ดสิบละ
แพงอะไรก็ได้นะ
ยูเคทันลูกมันยังโลนึงสามพันห้าพันเนาะ
อืม
เนี่ยตาซื้อมาขายโลห้าสิบ
เหรอ
ลูกยูเคมันมีซีนก็
อืม
เอาแม่ไอ้ตามาเอาเอาสิมาขาย
อืม เนี่ยค่ะซื้อค่ะซื้อมาขาย
สร้างเขามา
เมียเขาเห็นเราปั้น
เขาพากมาเฮอ
มันมีซีนมีนั่นติดไล่ก่อน
อืม
นี่ดูฉันจ้อยดูแค่ดูว่า กินอะไร
ไปเวียงมันเครื่องไหนมันราคาถูก บาอยู่ห้องมันเด็กกระแพงแพง
เพราะมันสูง
จ้า ถ้าฮด
มันจะไปแล้วเสื้อ
แปลงจ้ะ
สินแก้มบ่งานเนาะ เป็นมาเป็น
อืมถ้าได้ไปหรอ
บนสิหายา ก็เลยเป็นตอนเรียบร้อย ที่ดูเอาอะไรมือมือเนี่ย
เฮ้ยกินข้าวอ่ะ
กินแกงนอกนะ
แกงนอเด้อมาเด้อกินแกงนอซุ่มกันยำสวย
นี่ได้พักเลย นี่เด้อ ฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวแม่พูดเด้อเห็นแต่แบบแบบไอ้บุญ
จะไปเปลี่ยนจ้าก็บ่โฮดทางบ่โฮดบ่มากลับคืนมา
อืม
จับจับเนื้อ
อืม
มึงเหนื่อยเมย์กับเหนื่อย
จมน้ำ
ติดเลย
ปัว
อืมฮอนเด้อ แกเสื้อก็คือว่าแห้งฮอนแห้ง ลึงอ่ะ
อีแม่เนี่ย เสื้อกันหน้าดูหนังมาทำงานลูกเขากันพอมันเปิดพัดลมเจ้ยใส่ยังห้องห้องห้อง
คันแกะคันนุ่งเสื้อแขนสั้นคือว่าแห้งแฮมฮอนแบบแฮมแฮมจังเลยบ่
หนักยุ่งเรื่องอย่ามาถึงอ่ะ
ฮ้อนฮ้อน
ก็มา ก็อีแม่
ถึงน้อย
รถที่ซี่เลยกินข้าวมื้อนี้นะ
รอบที่สี่
อันนี้เราพิซซ่าแน่นอน เรื่องอะไร
โอ้ยเหี่ยง
หาหาเออหาแล้วพิซซ่ามากินที่แฟนไอ้ตัดแน่
นี่คือเรื่องละมื้อเดี๋ยวค่อยกินข้าวแรงก็ได้
กินเป็ดนั่นแหละ
หน้าตาไป
มันจังน้อยพะยากินอีก
เมื่อไหร่วะ
ยัง
เออ
อะไร
เมืดง่าย
เอาตัวเป็ด
ปิ้งเป็ดไหมน่ะเลือดแปลงเป็ดน่ะ
เอามาปิ้งไหม
อืมเปลี่ยนเลย
ยังบ่ทันง่ายออกพรรษาพุ่นน่ะ พอดี ออกพรรษาพอดี
อ้าวอันนี้ผมต้องกินข้าวข้าวมานี่นะ
สิบสิบสอง
ฮะ นอนละดีละ คนบักนี้
อ่อนมัน
อืม
สด
แกงบ่หมดนะเอาไม่ให้เนาะเนาะต้มสองบองต้มแล้วก็ปะแม่ยังบ่ได้แกงหมด
ไปดำอยู่นี่
นอกบักแข็ง
ไปดำนี่ตื้นอีกแห้งอันตราย
มันจะนอกอ่ะมันก็ยาวได้
น้องไรเนาะเนาะอันเอาเยอะๆเยอะๆก่อนตัวนอนนี่ฮันนอนน้อง
บูแจ้
อายุอายุมันคุณ
แซ่บอยู่เอาสิ่งกันไหม
ดีมาก
แซ่บแล้วเนาะ
ไม่ตั้งกระตุกตั้งกระตุก
โอ้ว่าแท้ว่าดีเอ็นยูเซนโซเนี่ยมันเป็นไงก่อน พี่น้องไอ้น้องมันอยู่อเมริกามั้งก่อน
เออ
เป็นเป็นอะไร
โอ้จะเป็นฮอนเด้ เพื่อได้ไข่ย้อย
อันนะ
อ๋อ
ไปส้นยาวมาแล้ว
บ่บ่บ่เออที่ย่างค่ะวะ
อืม
อืมเบิ่งท่า
อันสว่าอื่นเศร้ามาจ้ามันจะโบอันได้จ้ามันปนได้
ตลอด
เมื่อสันว่าโบนะเราค่อยจะไปบ้านแฮ
ไปบ้านแห่มาอันนั้นเลยเหรอ
แต่บ้านแฮแล้วมันบ่ได้ไปส้นยาง
พอบ้านแห่ไม่พอเอาปลามาไว้ให้ลาบกินเกิด
ตัวฮอดวันเกิดวันที่เธอเด็กก่อน
เก็บ
มันเกิดเนี่ย สิบเจ็ด
โง่ล่นจ้ะ
นี่คือ สาม
สี่มือ
วันอาทิตย์
ที่ว่า
มันนี่สิบสาม
นะ
มันคือวันจันทร์ เอามือหมดละ
หมูป้าหลายป้าครึ่งนึงยันเต็มสมบูรณ์
ว่าตัวเหือกได้
เดี๋ยวนี้สารถมือมาแล้วไปความเจ็บเค้กหมักสะพายอ่ะ วันนี้สิบสาม
ไปเค้กมากินไหมอีปาน
เจ็ด
อีปานกับบวนบังเป้าแล้ว
ศุกร์เสาร์ถึงวันเสาร์ตี แม่นบ่ เบอร์มื้อนี้เท่าไหร่สิบสาม สิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แล้วมื้อนี้มื้อนี้วันพุธ
อืม
ถึงวันเสาร์พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถึงวันอาทิตย์ เขาเมื่อมาแล้ว พอดีเมื่อถึงมือนั่นแหละ
แค่มาวันนี้นะ
ถึงมือเขาเขาเหี่ยว
โอ้ตื่นแล้วบ้านนี้นะ
มาแล้ว กูโจรเชื่อ
จนรถวิทย์ คนมือไปค่ายยังบ่เต็ม
แซ่บทุกคน แซ่บแห้งเป็นนอน แซ่บบอกเขา
พวกอื่นออกคือเก่าพวกอื่นหั่นน่ะ
แซ่บ
สุดยอด
ปกติ
ผู้อิ่มแหง
มีแต่ถ้วยไหมกินบางได้ได้ถ้วย
ทุกคน ทุกคนมีสามถ้วย
อืม ตัวใดก็เกือบหมดเนาะ
เราขี้กินปัจจุบันจะได้เห็นนะ
ฮะ
ไม่กินยาวนานเราก็พาเฮ็ด เออคือช่วงอันว่าราคาเป็นแก่โควิดแล้วดิสิบสามพันแล้วก็เป็นเฮ็ดแท้
แม่น้องปานที่ฝากให้น้องเคปน้องน้องแพนเค้ก เป็นผู้จบคลิปเนาะคลิปนี้
เป็นแต่เฮ็ดให้เนาะ
เค้ก จัดการ ซ้อมไว้
งวดนี้จะว่าเด้อหวดนี่เนาะ
สตาร์ทเครื่อง
เอาไว้
บ่ได้กระยาเราบ่ออกละ
ขึ้นลง
สตาร์ทเครื่อง
อื
บ่กล้าเอาออกมันน้อยแล้วเฮ็ดโพดบ่ได้เขาเป่าว่าซั่น
ม
แม่น้องปานจะให้น้องแพนเค้กเป็นผู้จบคลิปนี้เนาะ
ทางเป่ามันบ่ ที่ลงก็แล้วลงซะ
เราเป็นทุกคน
ราคาก็ได้หมดหน้าเต็มเดือน
เราบ่เป็น
ว่าว่าคนเดียว
แล้วบ่
เป็นบ่
ว่าลินลินนั้นเป็นแท้เป็น
เป็น
ฟังราคาก่อนแม่
นะทุกคน ว่ามา
ขึ้นขึ้นสิบเอ็ดสิบสอง
ป่าน
โอเคเนาะทุกคน
บอกกันว่างวดหน้าแปดพันแค่สิบเจ็ดโตนักบน
สำหรับคลิปนี้ก็จบอยู่ที่พาเขาเนาะ
ยามัน
เก่า
โอเคถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องปาน
ยามัน โซ่นะส่วนโซเชียลนะส่วนนี้นะ
ชาแนล ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า
บาย
แซ่บแซ่บ
จำให้เหรอ
อืม